เป็นจักรพรรดิ นี่คือพื้นฐานที่เราต้องเข้าใจนะพูดถึงที่ถ้ามึงนะหรือสาขาเนี่ยเขาฝึกให้มีฐาน ให้เข้าใจเรื่องของฐาน เขาเรียกว่ากรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานก็คือจิต ให้จิตมีฐาน มีฐาน ให้รู้เรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ให้รู้เรื่องนรกสวรรค์ให้รู้เรื่องของกรรม ไม่ใช่รู้ใครนะรู้ตัวเองเนี่ย ตัวเองเนี่ยสำคัญนะ ตัวเอง ทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ย ตั้งแต่อดีตจำได้ไหมไม่ได้ แต่ชาตินี้จำได้ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่ถ้าเรานึกเนี่ยกรรมนั้นก็จะมา ทั้งดีหรือไม่ดีอ่ะ นั่นคือกรรมในชาติปัจจุบันที่เราเห็น ในอดีตมันก็เหมือนกัน เราทิ้งพลังงานไว้ในโลกนะ มันไม่ได้ไปไหนนะ เนี่ยเราเวียนว่ายตายเกิด มันต้องเข้าใจไง ทีนี้ในปัจจุบันเนี่ย เราต้องเตรียมตัวแล้วเนี่ยเราตายแน่นอนนะ ตายแล้วเกิดแน่นอนนะล้านเปอร์เซ็นต์ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะ แต่เราจะไปไหนเราจะเกิดเลยไหมล่ะ ก็ได้ เราไม่เกิดก็ได้ เราจะไปเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เป็นพระปัจเจกก็ได้ เพราะตำแหน่งพวกนี้ไม่ใช่ของใคร พระพุทธเจ้าก็มาจากมนุษย์อย่างเราเนี่ยไม่ใช่มาจากใคร หลวงพ่อท่านสอนหลวงตาบอกเองกันไหนไหนเองก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้ว เองก็ค่อยทำไปด้วย ทำไป อย่าไปติดโลกอย่างเดียวไม่ได้ท่านบอก ถ้าเองติดโลกเนี่ย เองติดวัตถุนะเองติดรูปรสกลิ่นเสียงก็สั่งว่า เองติดไม่ได้หรอก ถ้าเองติดมากเองก็ทุกข์แน่นอนถ้าเองไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกมันต้องเข้าใจ โลกนี้ไม่ใช่ของใครอ่ะเป็นของใครไหมไม่เป็น ตำแหน่งในโลกตำแหน่งในโลกมนุษย์ตำแหน่งในโลกวิญญาณเนี่ยไม่ใช่ของใคร เป็นของมนุษย์ทุกคนนี่นะที่มันเวียนว่ายตายเกิด ท่านเรียกว่าสมบัติผัดกันชมต้องฝึก ให้เข้าใจนี่คือฐาน คำว่ากรรมฐานเขาไม่นั่งสวดมนต์ทำไมล่ะ ถ้าไม่มีประโยชน์ท่านไม่ให้สวดหรอก เราสวดมนต์ทุกครั้งเราห่างจากความรู้สึกไม่ดีทุกครั้งเลยนะ ห่างจากกิเลสตัณหาอุปทาน ห่างจาก อารมณ์ไม่ดีทั้งหมดแหละ แต่นี้ ห่างยังไม่พอนะ เรายังมีสายใยกับ ฐานคือบทสวดคือจักรพรรดิ เราบันทึกนะ มันเป็นสายใยทุกครั้งที่เราฝึกสายใยทุกครั้งที่เราฝึก เหมือนเราฝึกทางโลกอ่ะ เหมือนเราเรียนทางโลกอ่ะ ถ้าเราขยันเรียนน่ะมันก็รู้ไปเรื่อยๆทุกวิชา อยู่ที่การเรียน โลกก็เหมือนธรรม โลกก็เหมือนกันธรรมก็เหมือนกันคือการเรียน คือการฝึก ให้เข้าใจไง ทีนี้พอเข้าใจแล้วเนี่ย เราไม่ตื่นเต้นแล้ว โลกนี้ไม่ใช่ของใคร ย้อนมาตัวเอง ชีวิตเราเนี่ยเกิดมาในปัจจุบันเนี่ยมันมาจากอดีตเป็นเพราะเหตุไหลชีวิตอยู่เป็นอย่างเงี้ย มันไปโทษใครไม่ได้ มันต้องโทษตัวเองไง ตัวเองเพราะความไม่รู้ ก็เลยทำ ติดวัตถุเหมือนเขาติดกันนั่นนะ เขาติดกันทั้งหมดเนี่ยถามว่า เขาเอาอะไรไปได้ไหม ทุกคนในโลกเนี่ย ไม่ได้ ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ย เขาจะไม่พูด ไม่ดีทำไม่ดีคิดไม่ดีเขาจะไม่ทำ เพราะการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ได้ไปไหนมันอยู่ในโลกเนี่ย เพราะนั้นอย่าไปโทษใคร มนุษย์ไม่มีอะไรมากมายหรอก มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคใช่ไหมล่ะปัจจัยสี่ <laughs> แล้วก็ตาย <laughs> ตายแล้วก็ ถ้าไม่ฝึกนะติดแน่นอนแล้ว ติดทรัพย์สมบัติติดกระโปรงยังมีอะไรติดรถติดอะไร ติดนะวิญญาณนี่ติดนะ อารมณ์สุดท้ายที่มันออกจากร่างเนี่ย มันไปไหนอ่ะถ้าเราไม่ฝึกก็เอา ถ้าเราไม่อยู่กับ พระ พูดง่ายๆเนี่ยพูดถึง อย่า ไปสนใจโลกปัจจุบันเนี่ย ให้ห่างจากความทุกข์ให้ไวอารมณ์ของความทุกข์นะเพราะทุกอย่างมันไม่ใช่ของเราแม้แต่ร่างกายเราเนี่ยมันยังไม่ใช่ของเราเลย มันเป็นของเราไหมไม่เป็น หลวงพ่อท่านให้ฝึก ให้เข้าใจให้เรียนให้เข้าใจเพราะการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติมันหนีไม่พ้น ท่านจึงมาให้ สวดมนต์ทำไมอ่ะ พักไง มาพักกายพักใจนี่เนี่ยที่เรามาพักกันเนี่ย ใช่ไหมใจเราก็พักเวลาสวดมนต์เราคิดอะไรไม่ได้ กายกรรมไม่มีวจีกรรมไม่มีเหลือมโนกรรมเท่านั้นแหละ มันก็จะ ห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อย ที่ความสุข ความเบามันก็จะเกิดนะที่เข้ามาเนี่ยฝึกกันเนี่ย มันต้องใช้เวลานะฮะไม่ใช่วันสองวันหรือปีสองปีไม่ใช่ หลวงพ่อให้ฝึกตลอดชีวิตในสวดมนต์นี่แหละ มันจะรู้ทุกอย่างไม่ต้องไปถามใครเลย เพราะในพุทธมนต์น่ะไม่มีอะไรไม่มี สมัยที่อยู่หลวงพ่อท่านให้ พระองค์หนึ่งอ่ะ ท่านบอก เองไม่ต้องถามอะไร <laughs> เองอย่าถาม 3-4 ปีเราค่อยมาถาม ให้อยู่กับพระนี่แหละ กำพระไปสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญคือบันทึกบุญไปเรื่อยๆอ่ะ บุญ ไม่นาน สักวันสองวันเดือนสองเดือนเนี่ย มันจะรู้ละ พอจิตเราสว่าง เวลาสวดมนต์จิตเราสว่างนะ ไม่มี เหมือนท่านบอกเหมือนเองคิดดีนะท่านว่า เองคิดดีเนี่ย ความไม่ดีมันไม่มา เข้าใจไหม <laughs> ถ้าเองคิดไม่ดี ความดีมันจะมาไหมไม่มา เองอะมีทั้งดีหรือไม่ดีทุกคนอะมีทั้งดีหรือไม่ดี ไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยอย่าไปคิดมันดิ ใช่ไหมล่ะไม่ต้องไปคิด อยู่กับพระนี่แหละเนี่ยคือฐาน ท่านไม่อ่านด้วยไม่อ่านมากอ่านพอดีให้เข้าใจนะ ไม่ให้ฟังด้วย ให้ฟังธรรมะให้ฟังได้ <laughs> แต่ต้องพิจารณา ไม่ฟังได้ยิ่งดี อยู่กับพระเนี่ย รู้หรือเปล่าว่าเราอ่านเนี่ยเราฟัง เข้าหูใช่ไหม เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ มีแต่จำมาแล้วเนี่ย ทำไหมล่ะ ถ้าทำก็ได้นะจ๊ะ ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้แต่ถ้าสวดมนต์เนี่ย มันเข้าถึงใจเลยนะ มันเข้าถึงความรู้สึกเลยในพุทธมนต์นะ เหมือนเราร้องเพลงเอาเราร้องเพลงเอาทำไมเรามีความรู้สึกในเนื้อของเพลงล่ะ เพราะเราชินในโลกไง จะเป็นเพลงเศร้าเพลงตลกเพลงนั้นก็ตามเถอะ พอฟังปั๊บมันมีความรู้สึกเลย นั่นเนี่ยความรู้สึกนั้น ก็อยู่ที่บทสวดนี่แหละ อยู่ที่บทสวดนะ เราสามารถจะนำความรู้สึกคือพลังงานในบทสวดเนี่ย มาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต เราเนี่ย เพราะมันมีข้อมูลอยู่แล้ว ข้อมูลเนี่ยมีอยู่แล้วในเนี้ย ท่านบันทึกเนี่ย ไว้ในรูปลักษณ์ของพระเนี่ย เมื่อก่อนหลวงตาก็ไม่เชื่อหรอก เราไปฝึกกับท่านท่านที่มาให้ฟังพระไม่ใช่ธรรมดาท่านบอกที่เขาทำรูปของพระองค์เล็กองค์น้อยก็ใหญ่ เขาบรรจุ พลังงานบรรจุบารมีเข้าไปในพระ เพราะมันมีรูป พระคือรูปสร้างรูปนามธรรมก็เข้าไปในพระ เข้าใจนะ <laughs> คือรูปกับนามนั่นแหละ ทีนี้ไอ้ข้อมูลในพระเนี่ยอย่างหลวงปู่เนี่ยเอา พอเรากรรมเราเนี่ย กรรมที่พระเนี่ยปัญหาในชีวิตมันอยู่ที่พระเนี่ย มันอยู่ที่โลกท่านทิ้งไว้เนี่ยอยู่ที่ท่านมันก็ไปที่คลื่นตรงนั้นแล้วก็กลับมาที่เรา มันเวียน เวียนมันอยู่ที่เรา คือมีรูปกับนามนี่แหละ ง่ายนะโคตรโคตรง่ายแหละ สวดมนต์นี่แหละ บางคนสวดไปงั้นน่ะ สวดมาตั้งนานแล้ว ท่านบอกเองสวดมนต์เนี่ยเองต้องพิจารณาแล้วเองมาพิสูจน์ให้ได้ ว่าไอ้สวดนะ แล้วมันมีประโยชน์ไหม เองไม่ต้องไปถามใคร ถามพระอยู่ในคอเองนั่นแหละท่านบอก หลวงตาลาท่านมานะ สมัยนั้นหลวงตาลาท่านมา ท่านให้พระมาองค์หนึ่งรูปลักษณ์ท่านเองอ่ะ เองอยากรู้เรื่องอะไรสามโลกธาตุเนี่ย เองถามพระเนี่ย มันมีข้อมูลอยู่แล้วท่านบอก แล้วเราจะทำยังไงจะถามท่านได้ มันก็ต้องนึกถึงท่านบ่อยๆต้องกำบ่อยๆต้องสวดบ่อยๆมันต้องใช้เวลา ไม่ใช่วันสองวันไม่ใช่เดือนสองเดือน ไม่ใช่ ทำจนรู้ล่ะท่านว่า ไหนๆเองก็ตายอยู่แล้วล่ะ แล้วเองก็จะเกิดอยู่แล้วล่ะนี่ไปสนใจเลยท่านบอกนี่คือประโยชน์ในการ ที่แจกไปนะ ไม่ใช่แจกไปเอาไปวางไว้นะไม่ใช่ เอามาเป็นประโยชน์ <laughs> เอามาเป็นประโยชน์นะ เพราะฉะนั้น เราแจกไม่อั้นบางคนมาเนี่ยโอ้โหเมื่อกี่รอบ <laughs> คือเราแจกไม่อั้นนะ คือเรามีโรงงานผลิต